สวัสดีครับ อันนี้คือบรรยากาศยามเย็นของ อำเภอโนนแดง ตรงนี้เรียกว่าอย่างเหรอ บึงละหอกเนาะพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยงามมากๆ สวยงามมากครับ เขากำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับกำลังแต่ก่อนตรงนี้เป็นป่าทูบ ตอนนี้กำลังพัฒนาจะทำเป็นสวนหย่อม อีกที่หนึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอโนนแดงจะทำเป็นที่ออกกำลังกายให้กับประชาชนนะครับ เพื่อนขับรถกลับมาจากทำงานก็เลยมาเจอ พระอาทิตย์กำลังตกดินสวยงามมากนะครับ ตัดกับแม่น้ำ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ถ่ายกำลังเริ่มต้นเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่า ไม่รู้กี่ปีไหนที่เขาจะทำให้สำเร็จนะครับ ตรงนี้จะมีนกเป็ดน้ำมาเยอะมากสมัยก่อน ที่มาอยู่บ้านที่นี่ก็เห็นมีนกเป็ดน้ำนะครับโอเค มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ นี่คือ บึงละหอกอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมานะครับ จากแค่นี้ก่อนนะครับ